Sunday Night คลิปนี้มาคุยกันในเรื่องตัวจับสมาร์ทโฟนกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปแบบใหม่ๆออกมาแล้ว ก็คือเป็นรูปแบบการยึดจับสมาร์ทโฟนแบบ MagSafe นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสามารถประยุกต์ใช้งานอะไรได้บ้าง บนโต๊ะตอนนี้เท่าที่ผมมีก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแบบยึดจับโทรศัพท์แบบดั้งเดิมนะครับ เป็นการยึดแบบสปริงหนีบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ การใช้งานก็ไม่มีรูปแบบอะไรที่มันจะต้องซับซ้อน แล้วก็การใช้งานเนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับบางตัวเนี่ยด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น cold shoe นะครับ เป็น cold shoe สำหรับว่าใส่ตัวติดต่างๆเพิ่มเติมอย่างเช่นไมโครโฟนนะครับ เป็น wireless หรือว่าด้านล่างเนี่ยก็ติดกับตัวขาตั้งเล็กๆ หรือขาตั้งใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือรูปแบบดั้งเดิมนะครับสำหรับตัวในการหนีบโทรศัพท์หนีบสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ใช้งานเพียงแค่นี้นะครับ คราวนี้ รูปแบบใหม่ๆก็มีพัฒนาแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบสปริงหนีบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ Ulanzi เอส เค ยี่สิบ นะครับ เป็นรูปแบบของการหนีบโทรศัพท์แบบดั้งเดิมอยู่เลย ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้งาน ไม่ได้เป็นแบบ หรูหราหรือว่าเป็นแบบออโต้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานลักษณะโดยทั่วๆไปนะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็สามารถปรับมุมปรับอะไรต่างๆได้นะครับ หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เป็นแบบว่าเซลฟี่แบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้อยากจะต้องการถ่ายหรืออยากจะทำเป็นขาตั้งกล้อง เป็นแบบเอาไว้ดูหนังนะครับดูซีรีส์อะไรอย่างนี้ ก็ตั้งเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยอเนกประสงค์มากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแบบหนีบจับแบบดั้งเดิมด้วย ไม่ต้องเป็นแบบ กลัวอะไรว่ามันจะ เข้ากันได้หรือไม่ได้นะครับ ตัว เอส เค ยี่สิบ นะครับ ยังพิเศษอีกก็คือตรงด้านล่างก็สามารถเอาไว้เป็นหนีบโต๊ะ หรือว่าเป็นหนีบพวกขอบอะไรต่างๆเนี้ยก็ได้นะครับ มันก็ประยุกต์ใช้ให้มันง่ายๆ แบบนี้ก็มีให้เลือกใช้ครับ อันนี้คือแบบดั้งเดิมครับ เอส เค ยี่สิบ นะครับ การเก็บอะไรก็ออกแบบมาให้เป็นแบบ ง่ายๆนะครับ อ่าปุ๊บ แล้วก็พกใส่กระเป๋า พกใส่กระเป๋ากางเกง พกใส่กระเป๋าเดินทาง หรือว่าพวกเป้อะไรต่างๆ พวกนี้ก็ทำได้ง่ายๆ เพราะมีขนาดเล็กมากนะครับ คราวนี้รูปแบบอื่นๆที่ตอนนี้ที่ผมมีครับ ก็จะเป็นระบบ MagSafe เพียวๆเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เอ็ม เอ สามสิบ นะครับ เอ็ม เอ สามสิบ ก็เป็นตัว MagSafe ติดโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ ตัวขาเนี่ยก็สามารถกางได้นะครับ ซึ่งรูปแบบประเภทพวกนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ มันจะกางคล้ายๆกัน แล้วก็แปะเข้าไปอย่างนี้ ก็เป็นการ ใช้ถ่ายก็ได้นะครับ เป็นถ่ายแบบ Top Table แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการจัดองศาอะไรนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ สามสิบ จริงๆมันมีรุ่นใหม่กว่านี้นะครับ เอ็ม เอ หกสิบ มั้ง ตัวนั้นก็จะจัดรูปแบบได้สูงกว่านี้นะนี้ก็เอาไว้เป็นดูหนังดูซีรีส์ดูฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับ หรือจะจับถือเป็นแบบว่าถ่ายแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันก็ประมาณนึงนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าทำได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัว MagSafe เนี่ยมันมีความ แม่เหล็กที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้กับตัว iPhone ใหม่ๆเนี่ย มันก็สามารถแปะเข้าไปได้เลย แต่ผมเนี่ยเป็นตัว สิบเอ็ด Pro อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาเคสที่มี MagSafe แบบนี้มานะครับ แล้วก็แปะใช้ก็ได้ประมาณนึงนะ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันผ่านอีกด้านหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่มันเป็น MagSafe ไอ้ตรงแม่เหล็กเนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะแปะเข้าไปแบบแน่นหนาแล้วก็แข็งมากนะครับ ดูดแน่นมาก แล้วก็สามารถเกี่ยวกับพวกหูห้อยเป้หรือว่ากระเป๋าสะพายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็สะดวกมากนะครับ วิธีเก็บนี้คือแบบเก๋มากนะครับ อันนี้คือตัวหนึ่ง เอ็ม เอ สามสิบ นะครับ คราวนี้ต่อมา ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือไฟ แอล เอ็ม สิบเก้า นะครับ ด้านหลังเนี่ยมันเป็น MagSafe เหมือนกัน แล้วก็ใช้คู่กับตัวพวกกลมๆแบบนี้นะครับ ก็แปะเข้าไปได้นะครับ การใช้งานมันจะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวจะกางให้ดูก็คือ เรามีตัวโทรศัพท์อยู่แล้วตึ๊บตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการถ่ายออกไปด้านนอกเนี่ย มันก็จะมี MagSafe ตัวนี้แปะเป็นไฟอีกทีหนึ่ง คือระบบ MagSafe มันก็เลยกลายเป็นว่ามันสามารถที่จะ adapt ติดอะไรต่างๆมาได้เนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราปิด ก็จะเป็นธรรมดา นะธรรมดา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ก็เลยเป็น MagSafe ที่เป็นระบบที่สามารถ ยืดหยุ่นในการติดตั้ง อุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆ เพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็คือเอามาติดไฟนั่นแหละนะครับ มันก็สามารถทำให้ ช่วยให้ ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ ตัวถัดมาตัวนี้เป็น เอ็ม เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็เป็นระบบ MagSafe เหมือนกัน เอาไว้ติดกับพวกสมาร์ทโฟน หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็น MagSafe ระบบแบบนี้ ก็ติดเข้าไปนะครับ ปุ๊บ อยู่นะ จริง ๆ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ ๆ เนี่ย มันจะติด กับพวก body พวกเคสอะไรข้างหลังเนี่ยแน่นเลยนะครับ แต่ว่าด้านปลายเนี่ยจะเป็นแบบ cold shoe นะครับ เป็น cold shoe เอาไว้ติดกับพวกอุปกรณ์ พวก rig หรือว่าพวกกล้อง เดี๋ยวผมลองหยิบตัวอย่างมาให้ดู อย่างตอนนี้ผมมี เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ ก็เอามาติดกับตัวพวก cold shoe ด้านบนได้เลยปุ๊บ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานแบบยืดหยุ่นหลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ต้องการที่จะ มีภาพที่มันเป็นแบบ สมาร์ทโฟนด้วย หรือว่าอยากจะเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้งแปะเป็นแนวตั้งแบบนี้ นี่แต่แบบแนวตั้งนี้ก็คือได้ภาพทั้งที่เป็นตัวของกล้องใหญ่ แล้วก็เป็นภาพจากสมาร์ทโฟน ปรับระยะได้ซูมได้ นะครับหรือว่าตัวกล้องเองเนี่ยถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็อยากเป็นคลิปด้านบนก็ถ่ายเป็น เป็นตั้งไว้เป็น วิดีโอนะครับวิดีโอแนวตั้งวิดีโอแนวนอนก็ปรับไปได้หมด หรือบางคนก็อาจจะเอามาทำเป็นมอนิเตอร์นะครับเป็นมอนิเตอร์อย่างเช่น ตัว Sony เนี่ยก็จะมีแอป สำหรับมอนิเตอร์ผ่าน พวกจอสมาร์ทโฟนนะแต่ผมไม่ได้ใช้นะบางคนก็ adapt เอามาใช้ร่วมกันก็ได้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ สำหรับคนที่ต้องการงานสอง ช่องทางนะครับคือตัวกล้องใหญ่แล้วก็งานที่ออกมาจากตัวพวกสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เอ็ม เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับ มีอีกแบบหนึ่งตัวนี้คือ พี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นตัว สำหรับ ใช้งานคู่กับ ดี เจ ไอ Pocket สาม ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัว Pocket สาม เนี่ย Accessory ก็เยอะแยะมากมายนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัว ก็เป็นการติดตั้งเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวนี้จะแปลกนิดนึงมันจะติด ด้านล่างแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ล็อกตัวล็อกเนี่ยมันจะเป็นแบบง้างๆหน่อยนะ กดไปได้เลยปึ๊บ อ่ามันจะอยู่หมิ่นๆไปปลายอยู่นิดนึงนะครับให้มันพ้นนี้คือหน้าตาติดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัว MagSafe แม่เหล็กเลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบกลางครับเป็นกลางแบบ เยอะมากนะครับ ทั้งหมุนนะครับทั้งพับขึ้น พับขึ้น ได้หมดจำลองเป็นขาตั้งแบบนี้ได้ด้วยนะครับก็คือวางแบบนี้ไปปึ๊บ ก็เป็นการแบบถ่ายเหมือนแบบระยะโต๊ะนะครับหรือว่าเป็นแบบอาหาร แต่ว่าอันนี้มันจะ โครงหน่อยนะครับเห็นไหมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายขึ้นมาเซลฟี่ตัวเองเหมือนนั่งโต๊ะแบบนี้มันก็พอทำได้อยู่นะครับ ก็หันกล้องขึ้นมา อืมก็จะเป็นมุมเหมือนแบบ เสยๆหน่อยนะครับเหมือนดูจากภาพโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่หนุนสูงหน่อยมันก็จะได้ระดับที่สูงนะครับตัวนี้ก็คือมันเหมือนวางบนโต๊ะได้ชั่วคราวนะครับหรือถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบ วางบนโต๊ะไปเลยอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับมันก็จัดทรงได้เพราะว่าตัวขาเนี่ยมันพับอิสระมากนะครับและที่สำคัญคือมันก็หมุนได้นะครับหมุนได้รูปทรงแบบนี้เนี่ยคุ้นๆไหมพอเราจัดเป็นแบบเอาแม่เหล็กหันเข้าหาตัวก็ได้นะหรือจะหันเข้าหาข้างนอกก็ได้แล้วก็แปะอย่างนี้เข้าไปนะครับ ปุ๊บ ก็จะได้อีก หนึ่งแพลตฟอร์ม นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ บางทีว่าเราอยากถ่าย ตัว Pocket สาม เป็นแบบแนวนอนนะ แล้วก็ตัว สมาร์ทโฟนเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอย่างนี้มั้งเนาะ ก็อาจจะใช้เป็นแบบว่า อีกตัวหนึ่งเราอยากจะเป็นแบบ อ่า เป็นแบบ React ตัวเองงี้ ก็หันกลับแม่เหล็กออกข้างนอก เราก็แปะตรงนี้ก็ได้ นะ เราก็จะได้เป็นมุม Ultra Wide ได้ด้วย มุม Ultra Wide แล้วก็หันมาถ่ายเซลฟี่ตัวเอง อันนี้ก็คือประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้ ประมาณอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่แปะแบบนี้เป็นมุมเดิมก็ได้ หันแม่เหล็กเข้าหาตัวใช่ไหม เราก็แปะเข้าหา ปกติ แล้วก็ใช้กล้องหน้าของสมาร์ทโฟนของ iPhone อ่ะ แบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นมุม Pocket สาม ถ่ายด้านนอก แล้วก็มุม iPhone เนี่ย สมาร์ทโฟนถ่ายเราอีกทีหนึ่ง ก็ มันก็กันสั่นดีทั้งคู่นะ พอมันอยู่ในรูปแบบนี้แล้วมันก็สร้าง คอนเทนต์อะไร แปลกๆ ได้อีกเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น เอส เค ยี่สิบสอง ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ก็เป็น พัฒนามาจากอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นแบบระบบ ดูดสุญญากาศ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบมี Type C นะครับ ก็ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย แปะดูเข้าไปได้ปุ๊บครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันต้องไปติดกับพื้นผิวเรียบนะครับ มีตัวอย่างนี้นะครับ ก็เป็นพื้นผิวเรียบเปรียบจำลองแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนพวกกระจกหรือว่าเป็นพวก ผิวหน้ารถอะไรพวกนี้นะ เปิดก่อนนะครับ เปิดก่อนก็คือเปิด on ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมีไฟสถานะสีเขียวนี่คือมีแบตอยู่นะครับ เราก็วางลงไปแล้วก็กดลงไปเบาๆธรรมดาได้เลย มันจะมีมอเตอร์ข้างในเนี่ยคอยดูดสุญญากาศทีหนึ่ง นี่ก็คือดูดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ รองรับ ตัวนี้ได้หนึ่งกิโลนะครับ รองรับ น้ำหนักการ ดูดสุญญากาศได้ แล้วก็แปะเข้าไปเราก็ ใช้งานต่างๆได้เลยปุ๊บ นะ หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรเนี้ยก็ หมุนได้หมดเลยนี่หมุนได้หมดเลย แล้วก็ได้ค่อนข้างสูงเลยด้วย ประมาณนี้ นี่ ส่วนถ้าจะเอาออกนะครับ ก็กดด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นการคลายออกมา ตัวนี้ก็คือมีมีแบตหมดนะครับ ถ้าเกิดแบตหมดเนี่ยมันก็จะไม่ดูด มันก็จะร่วงหล่น อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าแรงดูดมันเนี่ยก็เป็นแบบแรงดูดตลอดเวลานะ แล้วก็มีการพัก safe บ้าง แล้วก็ถ้ามันรู้สึกว่าคลายเนี่ยมันก็จะดูดมันเอง auto นะครับ มันเลยมีแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นที่มันไม่ได้ใช้ไฟ เป็นแบบ charger แบบนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นระบบ หมุนแบบดูดสุญญากาศล็อกกัน ก็มีให้เลือกใช้ สอง แบบนะครับ Ulanzi ก็มีนะครับอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้คือ เอส เค ยี่สิบสอง นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้พวก MagSafe ต่างๆ ติดกับสมาร์ทโฟนครับ ก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้เป็นแบบมาตรฐานเนี่ย ตัวแม่เหล็กต่างๆเนี่ยมันก็จะอาจจะ ติดแรงบ้าง ติดเบาบ้าง หรือว่าตัว accessory ที่แถมมาให้อะนะครับ อย่างเช่นพวก พี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะมีพวก แม่เหล็กสำรองมาให้ ถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อที่มันไม่ได้แบบมาตรฐานอะไรแบบนี้เนี่ย อย่างนี้อันนี้เนี่ยมันก็จะติดไม่อยู่นะครับ เห็นละของพี่สาวก็คือติดมาปุ๊บก็หลุดไปก็ต้องหาแบบอื่นมาติด ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรง กับพวก โอ้โห <laughs> ติดแน่นเลยนี่ มันก็อาจจะไม่ตรงกับพวก วงกลมแม่เหล็กแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ลองดูดีๆนะครับ อย่างเช่น Ulanzi ตัวนี้ก็ค่อนข้างมาตรฐานแล้วนะ อย่างตัว เอ็ม เอ สามสิบ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบค่อนข้างมาตรฐานแล้วครับ เสถียรมาก ติดวงกลมติดแม่เหล็กอะไรเนี้ยโอเคเลย คราวนี้ข้อจำกัดถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะใช้นะครับ อยากจะใช้เป็นประเภทแบบ MagSafe แบบนี้เนี่ย ข้อจำกัดก็มีอันเดียวเลยคือสมาร์ทโฟนเนี่ยเราด้านหลังจะต้องเป็น MagSafe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ ก็อาจจะต้องดูในชุดว่ามีตัวแม่เหล็กมาให้ไหม ถ้าเกิดมีเนี่ยก็มาติดกับตัว เคสแบบนี้ก็ได้ หรือติดกับตัวโทรศัพท์เลยก็ได้ ข้อ ข้อที่แบบแม่ตามมาก็คือมันก็จะติดไปกับตัวเคสอันนั้นเลย ติดไปกับตัวหลังของสมาร์ทโฟนเลย ก็อาจจะลำบากตอนแกะตอนเคลื่อนย้ายตอนเปลี่ยนเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็น MagSafe นะครับ อย่าง iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ยจะเป็น แม่เหล็กหมดแล้วนะครับ สิบเจ็ด นี่สบาย ใหม่ๆนี่สบาย แล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นหาที่เป็น MagSafe ดีๆเนี่ยด้านนอกแล้วก็ดูดแรงๆเนี่ย พวก ตัวยึดจับสมาร์ทโฟนที่เป็น MagSafe แบบนี้นี่คือสบายนะครับ อย่างที่บอกครับมันก็สามารถ adapt เป็นติดกับพวกไฟต่างๆได้ เดี๋ยวอนาคตก็ออกมาอีกครับว่ามันจะเอาไปประยุกต์อะไรใช้อะไรได้บ้างครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไป search ดูนะครับ ลองดูของทาง Ulanzi ก็ได้ครับ มีตัวเลือก ให้ลอง แบบต่างๆ เยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับ Sunday Night คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดสมาร์ทโฟนครับ ก็เลือกใช้กันดูนะครับ ไม่น่ายากแล้วก็เดี๋ยวนี้ใช้งานง่ายละติดอะไรปล่อยแบบสบายๆมากๆครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ